สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นผู้นำการแข่งขันเพื่อคว้าตัวอเล็กซ์ บาเอนาปีกจากบียาร์เรอัล มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าวัย 21 ปีรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นผู้นำการแข่งขันเพื่อคว้าตัวอเล็กซ์ บาเอนาปีกเลือดกระทิงวัย 21 ปี จากบียาร์เรอัลในปีหน้า ซิตี้และคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลเป็น 2 สโมสรที่ให้ความสนใจมากที่สุดในการคว้าตัวบาเอนาซึ่งฤดูกาลที่แล้วนักเตะรายนี้ถูกยืมตัวไปที่คิโรนาสโมสรในสเปน ซึ่งเขายิงได้ 5 ประตูจาก 38 เกมที่ลงเล่น บาเอน่ากลับมาที่บียาร์เรอัลในฤดูร้อน และกลายเป็นแนวรุกคนสำคัญของผู้จัดการทีมอูไน เอเมรีโดยทำไป 6 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 10 นัดในฤดูกาลนี้ ซิตี้มีความกระตือรือร้นที่จะโน้มน้าวใจบาเอน่าให้ย้ายมาร่วมทีมโดยเสนอโอกาสให้เขาได้เข้าร่วมการแข่งขันในแชมเปี้ยนลีก โดยณปัจจุบันทีมของบียาร์เรอัลเล่นอยู่ในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้ เอลชิริงเกโตถ่ายทอดสดโดย 19 Minute กำลังรายงานว่า Jude Bellingham ที่ตกเป็นเป้าหมายการคว้าตัวของซิตี้นั้น นักเตะต้องการเข้าร่วมเรอัลมาดริดถ้าเขาเลือกที่จะออกจากสโมสรบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูร้อนหน้า นักเตะทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างซิตี้และลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้เช่นกัน เบลลิงแฮมซึ่งลงเล่นให้ทีมชาติไปแล้ว 15 เกมเหลือเวลาอีก 2 ปีในการเซ็นสัญญากับยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาและดอร์ทมุนด์ตั้งใจแน่วแน่ที่จะเก็บเขาไว้ เขาได้ลงสนามให้กับสโมสรในเยอรมันไปแล้ว 100 นัด โดยทำไป 13 ประตูกับ 18 แอสซิสต์นับตั้งแต่เขาย้ายมาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ ตามรายงานก่อนหน้านี้ว่าดอร์ทมุนด์ตั้งราคาเบลลิงแฮมไว้ที่ 131 ล้านปอนด์สำหรับดาวรุ่งที่มีความสามารถคนนี้ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด